สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ photo box ค่ะ ค่ะวันนี้ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษสีนะคะ แล้วก็กระดาษร้อยปอนด์ไม้บรรทัด คัตเตอร์ดินสอกาวแล้วก็กรรไกรค่ะ
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้
ค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะมาวัดกระดาษขอบกรอบรูปค่ะ
แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมาย มันไม่มีเธออยู่ตรงนี้
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดนะคะ
โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมาย
ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
มันไม่มีใครยังคงเหงา
เราก็จะมาติดอันนี้นะคะ
โอ้
จากนั้นเราก็จะพับค่ะ
บทเพลงรักยังคงรำร้อง
ค่ะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะมาพับเป็นกล่องนะคะ
จากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมอง คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุข
ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำหลาย
กับวันที่สวยงาม
ๆอันนะคะเราก็จะเอามา
วันที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใส
กันค่ะ ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็สามารถเอาไปติดผนังบ้านได้นะคะส่วนตรงนี้เราก็จะติดรูปถ่ายของเราได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่รักฉันนั้นมีความหมาย วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้าย หากฉันได้มีเธออยู่ และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง